มาเผยแพร่ชาวโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างมากบอกว่ามะพร้าวส่วนไหนเนี่ยจะไปเอาทั้งทลายมาเลยนะฮะ <laughs> จะไปเหมามากินเลยบางคนถึงขนาดหยิบบทวิจัยมาเลยบอกว่าน้ำมะพร้าวช่วยกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศ มันจริงหรือไม่จริง
คุณต้องลองสิฮะคือคุณพูดจนคอแห้งแล้วคุณต้องลองและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจ้งผลด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นผมว่าไปคุยกับหมอกอล์ฟดีไหมฮะ
ดีฮะคือทีมข่าวใหญ่เนี่ยลองสอบถามในเรื่องทางการแพทย์กันหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่าไอ้กินน้ำมะพร้าวแบบนี้นะมันช่วยเรื่องของการเพิ่มพลังทางเพศหรือไม่ยังไงบ้าง
ครับ
ปรากฏว่าหมอกอล์ฟฮะหมอสิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เนี่ยบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันช่วยเพิ่มพลังทางเพศเหรอคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือจริงๆแล้วน้ำมะพร้าวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจะมีไซโดไคน์ที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงทำให้ผู้หญิงผิวพรรณดีบำรุงสมองความจำดีต้านชราแต่ไอสิ่งที่มันจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันคือน้ำมันมะพร้าวฮะน้ำมันมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะมันจะช่วยฮะเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแล้วก็แอนโดรเจนนะซึ่งถ้ากินอย่างถูกวิธีแม้แต่คนอายุเยอะๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มพลังทางเพศได้แต่มีข้อห้ามนิดนึงนะครับว่าคนที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจคนที่มีไขมันอุดตันสูงๆไม่ควรไปทานฮะเพราะว่าจะทำให้หลอดเลือดอุดตันได้นะฮะนี่หมอกอล์ฟบอกไว้เลยฮะส่วนคนที่อายุเยอะๆหมอกอล์ฟบอกว่าถ้ายังมีฮอร์โมนอยู่ยังมีความรู้สึกอยู่เนี่ยหรือว่ายังมีความต้องการทางเพศโดยเฉพาะผู้ชายฮอร์โมนมันจะมีตลอดชีวิตนะคือเอาจริงแล้วเนี่ยมีตลอดไปฮะส่วนผู้หญิงฮอร์โมนมันจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆพอถึงวัยที่เขาบอกว่าเป็นวัยทองนะ พอหมดประจำเดือนปุ๊บเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์มันอาจจะยากลำบากหน่อยผู้หญิงอาจจะต้องใช้พวกน้ำมันหล่อลื่นเจลหล่อลื่นเพื่อเล้าลมอะไรกันไปนะฮะก็จะช่วยได้แต่ผู้ชายที่บางคนมันมีความต้องการทางเพศสูงเกินไปเนี่ยอันนี้หมอกอล์ฟแนะนำบอกว่าไปปรึกษาจิตแพทย์ดีกว่าบางทีมันมีเยอะเกินไปมันทำลายสุขภาพนะ
แล้วอาหารอะไรที่ช่วยเพิ่มพลังทางเพศได้อันนี้เราถามหมอกอล์ฟมาแล้วนะคุณผู้ชมฮะเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องมีอะไรบ้างหอยนางรมฮะมีสังกะสีเพิ่มความต้องการหรือว่าฮอร์โมนทางเพศแต่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงต้องระวังสำหรับผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงกระเทียมฮะมีสารอัลลิซีนก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดหลอดเลือดมาดีฮะตรงอวัยวะเพศก็จะทำให้มีความต้องการทางเพศรวมทั้งกระชายดำโสมถังเช่าเห็ดหลินจือแต่ต้องระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาตับและไตนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้เรานำมาเสนอเป็นความรู้แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะฮะไม่ได้ชี้นำหรือส่งเสริมหรืออย่างไรแต่สำคัญที่สุดเขาบอกผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องไม่มีโรคประจำตัวพวกเบาหวานความดันไขมันและโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดจะทำให้เลือดมาเลี้ยงอวัยวะเพศไม่ดีทำให้หมดความต้องการทางเพศรวมทั้งสำคัญสุดการดูแลสุขภาพกินอิ่มนอนหลับทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอลดความเครียดฮอร์โมนก็จะกลับสู่สมดุลแล้วมันก็จะมีความต้องการทางเพศเป็นปกติไปฟังเสียงของหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องสำหรับคุณผู้สูงอายุนะครับอาจจะไม่ได้มีท่วงท่าอะไรที่รุนแรงนะครับแล้วก็ ต้องมีการเล้าโลมเพราะว่าผู้หญิงจะมีการแห้งแล้วก็แสบของช่องคลอดได้ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการเล้าโลมก่อนคุณผู้หญิงเขาก็จะเจ็บแล้วเขาก็จะไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ร่วมด้วยนะครับถ้าไม่ได้เล้าโลมจริงๆก็จะต้องใช้พวกเจลหล่อลื่นหรือว่า KY เจลลี่พวกนี้ช่วยเหลือได้นะครับทีนี้สำคัญคือถ้าเกิดคุณผู้ชายมีความต้องการทางเพศสูงเกินไปอาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์นะครับเพราะว่าอันนี้รบกวนต่อการทำงานของคุณผู้หญิงด้วยรบกวนต่อชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ทำให้สมรรถภาพต่างๆเนี่ยก็เสื่อมโทรมได้นะครับ
มาที่